สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่พัทยานะคะ วันนี้หลุยกับซาชามาร่วมเทศกาลอื้อเซอ ใช่ไหม
Ысыах, сөп.
<laughs> ก็คือเป็นเทศกาลที่คนยาคุตเขาจะจัดกันทุกปีนะคะ ปีละครั้ง ก็คือมันจะเป็นเทศกาลที่แบบว่าวันเนี้ยจะเป็นวันที่พระอาทิตย์ ยาวนานที่สุดจะเป็นวันที่แบบ longest day นะคะ ก็คือยาวนานที่สุดพระอาทิตย์จะขึ้นตั้งแต่ตี 3แล้วก็พระอาทิตย์ตกประมาณ4 ทุ่มนะคะ ตอนนี้แต่ว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไทย แล้วก็มันก็มีcommunity คนยาคุตที่ย้ายมาอยู่ที่ไทยเขาก็มาจัดงานนี้ที่พัทยากันนะคะ เราก็มางานนี้เหมือนกัน แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าในงานเนี่ยมันจะมีอะไรบ้าง มีกิจกรรมอะไรบ้าง จากที่ซาชา spoil มาก็จะมีร้องเล่นเต้นรำอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีการละเล่นพื้นบ้าน ทำนองนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าข้างในงานจะเป็นยังไง ไปกันเลย
ก่อนที่เราจะไปดูว่าข้างในมีกิจกรรมอะไรบ้าง หลุยขอเล่าให้ฟังแบบสั้นๆว่าเทศกาลนี้มันคืออะไร Yhyakh เป็นวันที่พระอาทิตย์ขึ้นยาวนานที่สุดในรอบปี และถือเป็นการเริ่มต้นปีใหม่ของชาวซาขะหรือที่รู้จักกันในนามยาคุส ไว้เดี๋ยวมาเล่ารอบหน้าว่าทำไมต้องเป็นซาขะ แล้วก็ถือว่าวันนี้เป็นวันแรกของฤดูร้อนอีกด้วย ซึ่งคนยาคุสเนี่ยเขาจะมารวมตัวกันเป็นแสนๆคนเลยนะ เพื่อเฉลิมฉลองให้กับเทศกาลนี้ ในงานก็จะมีกิจกรรมมากมาย มีการบูชาดวงอาทิตย์ ขี่ม้า มวยปล้ำ กีฬา ร้องเล่นเต้นรำกิจกรรมพื้นบ้านต่างๆ และงานนี้เขาจัดกัน 2 วัน สำหรับวันแรก เริ่มงานตอนเที่ยงยาวไปจนถึงตี 5ของอีกวัน งานนี้ถือว่าเป็นงานที่ใหญ่มากๆ เป็นงานที่ทุกคนจะมีโอกาสได้พบปะญาติเพื่อนฝูงและคนรัก เพราะในสมัยก่อนช่วงฤดูหนาว ผู้คนจะมีโอกาสได้เจอกันน้อยมากๆ พอถึงช่วงฤดูร้อนเขาก็เลยถือโอกาสนี้มาเจอกัน ซึ่งฤดูร้อนมีเพียงแค่ 3 เดือนเท่านั้น นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศส่วนหนึ่งในงานที่ยาคุสนะคะ ถ้าใครสนใจก็เข้าไป search เพิ่มเติมใน Google ได้เลยนะ เดี๋ยวเรามาดูที่ไทยกันบ้างว่าบรรยากาศจะเป็นยังไง แล้วก็ครั้งนี้เป็นครั้งแรกด้วยนะคะที่มีการจัดงานนี้ที่ไทย พร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยค่ะ ก่อนเข้างานก็จะมีการพูดต้อนรับและอวยพรนะคะ หลังจากนั้นก็หยิบริบบิ้นมาเพื่อขอพรแล้วก็ตีกระดิ่งขอให้พรสมดังปรารถนา จากนั้นก็เอาริบบิ้นไปผูกไว้ข้างในงานอีกทีหนึ่ง
Түллэ турдун, аскыт алла турдун, билигин хас биирдии бэйэҕит саамай баҕа санааҕытын искитигэр.
อันนี้คือкымыс
อันนี้คอมูสนะคะ เป็นเครื่องดื่มของคนยาคุส แต่ว่า หลุยกินไม่ได้ เพราะว่าท้องอยู่ ส่วนอันนี้เป็นแพนเค้ก กินแพนเค้กได้อย่างเดียว อันนี้เดี๋ยวเอาให้ซาชากิน
อันนี้ก็จะเป็นการเปิดงานนะคะ มีการแสดงเต้นพื้นบ้านร้องเพลงของเด็กๆด้วย น่ารักมากๆ
На горизонт. Хоть парус поднять будет нравиться дальний, он свет поет, но все то, что там меня так долго ждет.
ถามซาชาว่าซาชาทำไมต้องมา outdoor อะทำไมต้องจัดงาน
อ๋อได้ละ
outdoor
เขาเป็น nature อะ nature อะ
ต้องเป็น nature เหรอ
อ่าไม่ต้องเป็นร้านนะ
อะไรนะ
มันต้องเป็นแบบร้าน
อ๋อไม่ต้องนั่งร้านไม่ต้องอยู่ในร้านอ๋อ
อยู่กับ nature อะดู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 ดีโอ้ energy <laughs>
แล้วทำไมไม่นั่ง แล้วทำไมไม่นั่ง
สกปรกอะ
ตะก
ต้องอะไร อะไรไหม
เนื้อหมูหรือเนื้อวัว
ไม่รู้ ไม่กินยังไม่ได้กิน
บาร์บีคิว คนยาคุตจะได้กินเนื้อบาร์บีคิวตอน ช่วงหน้าร้อนนะคะ เพราะว่าหน้าหนาวทำปิ้งย่างไม่ได้ อันนี้ไส้กรอกเลือด
Blood sausage
ไส้กรอกเลือดเหมือนที่ โอ๊ยแมลงวัน เหมือนที่ยาคุสเลยนะคะ
ยุง
แล้วก็อันนี้meatball ก็เหมือนที่ยาคุสปลาอันนี้ข้าวแต่นเราเอามาเองนะคะ <laughs> เราเอามาสู้กับอาหารยาคุส แล้วก็ปิลาชกี แล้วก็อันนี้เรียกว่าอะไรนะ
แล้วก็ชิบุเรก
ฮะ
ชิบุเรก
ชิบลิก
ชิบูเรก
ชีบูลิก
อืม
แล้วก็มีสลัดนะคะ แล้วก็เป็นอาหารยาคุสหมดเลยนะ
จริงๆก็มีเป็นแบบปิรัชกีเยอะแยะ
เนี่ยปิรัชกี้เยอะแยะ
มันโฟกัสหรือเปล่า นะ
อันนี้ก็เป็นการตกแต่งจานอาหารนะคะ ตรงกลางเป็นเค้กตับ ปกติทำมาจากตับวัว ใครอยากลองชิมสามารถทำเองได้ที่บ้านนะคะ เปิดสูตรใน Google ได้เลย หลังจากกินข้าวเสร็จก็จะเป็นการแข่งกีฬากันนะคะ มีแข่งทั้งของผู้หญิงและผู้ชายเลย อันนี้คือ Mas Wrestling Mas มาจากภาษายาคุสแปลว่าไม้นะคะ
Флага и Вероника. Ага. И
Раз, два, три.
Павел Бурцев, похлопаем постоянному донору Павлу Бурцеву. Второй подход. Получить диплом.
Раз, два, три.
1-1, 1-1. Бангкок вырывается вперед. Бангкок. Бангкок, Бангкок. Люди кричат Бангкок.
Вчера Саша Акимэджа.
Антон
Окей. Вчера. Раз. Так, так, раз, два, три.
Ура!
Дальше.
1, 2, 3.
Дальше.
Один-один.
Байбал Бурцев бырахта уонна бастакынан сири таарыйда Роман Мартынов, но судья туох диирэ ол бүтэһиктээх. Байбал Бурцев приемун иккистээн хатылаата. Туох Дьаһатыр коронката быһыылаах. Таһына киһиэхэ. Иккис кыайыы Павелга. Три места, уонна иккис место Роман Мартынов. Эмиэ таһына киһиэхэ.
Раз.
โอซัวไค The Yakutsk Circle Dance การเต้นพื้นบ้านเป็นวงกลม หมุนตามเข็มนาฬิกาเท้าซ้ายอยู่หน้าเท้าขวาอยู่หลัง บางความเชื่อบอกว่าเป็นการเต้นเพื่อรับพลังงานจากพระอาทิตย์ กิจกรรมช่วงเย็นมีประกวดสาวงามด้วย สาวๆก็จะมาแสดงความสามารถกัน มีเกมหนึ่งให้สาวๆพูดชมกันเองไปเรื่อยๆ ใครคิดคำชมไม่ออกคนนั้นแพ้ หลุยรู้สึกว่าเป็นเกมที่น่ารักดีจังไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลย
Күрэҕин наҕараадата буолар.
哦，没电了。手机也可以吗？
Үһүс миэстэ Соловьев Саша.
ตอนนี้เราก็กลับเข้ามาถึงที่พักของเราแล้วนะคะ วันนี้ก็คือเหนื่อยมาก เหนื่อยแดดมาก แดดแรงมาก แต่ว่าก็สนุกมากเหมือนกันนะคะ หลุยอยากจะไปเห็นจริงๆ แบบเห็นด้วยตาตัวเองเลยว่าที่ยาคุสเนี่ย เทศกาลมันจะเป็นแบบไหน ก็คือมันก็จะแกรนกว่านี้มากๆนะคะ เพราะว่าที่ยาคุสก็อย่างที่บอกไป คนเขาจะไป คนทั้งยาคุสอะเขาจะไปร่วมงานนี้ ก็คือแบบมีหลายแสนคนอะเยอะมากๆนะ แล้วแต่ว่าที่นี่ของเราก็คือมีแค่นิดๆหน่อยๆนะคะ เป็น community คนยาคุสเล็กๆในไทยเนาะ ปีหน้าถ้ามีโอกาสก็จะไปเห็นด้วยตาตัวเองให้ได้นะคะ ว่าที่ยาคุสเนี่ยเขาจะจัดงานอลังการกันขนาดไหนนะคะ เพราะว่าแค่เห็นแค่วันนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆแล้ว เดี๋ยวรอปีหน้าไม่พลาดแน่ๆ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ เพราะว่าเหนื่อยมาก บ๊ายบาย ขอไปอาบน้ำอะไรกินข้าวอะไรก่อนนะคะ บ๊ายบาย